สวัสดีครับผม ต้องขอสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปนี้มาพบกันนะครับ ที่สาขาสามครับ อัปเดตที่หน้าร้านสาขาสามรถเข้าใหม่ครับสำหรับคูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ อ่าคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับ อุปกรณ์เป็นชุดใบมีดเดินดินหน้าของตาช้างนะครับผม แล้วก็ผานหลังเป็นผานพวนนะครับ ผานห้าใบยี่สิบสองนิ้ว พร้อมกับ อ่า ชุดคลาดนะครับ อ่า ชุดคลาด อุปกรณ์สามชิ้นไปเลยนะครับ ด้านหน้าผานหลังคาดนะครับ อ่า สนใจยังไงติดต่อสอบถามได้โดยตรงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า หก แปด สี่ สอง หก หก สอง ห้า รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทอมรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ถ้าได้สนใจก็มาดูรถได้ที่สาขาสามครับ ที่หมู่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลพระไทริน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ อ่า ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ อยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ สามารถดูรถตัวจริง ชมรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านโดยตรงนะครับผม อ่าสำหรับคันนี้คูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ดูการทำงานยาวๆกันครับ อ่า เป็นตัวนี้เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบ ขนาด สี่สิบห้า แรงม้า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ แปดเกียร์หน้า สี่เกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะ รถเพิ่งมาถึง อันนี้ อ่ะ เอามาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะล้าง ก่อนที่จะทำความสะอาด เช็คเป็นถ่ายของเหลวให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง อ่า แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ของแถมห้ารายการมีให้เหมือนเดิมครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ อ่า ฝากร้าน อ่า บริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่น้องๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนอกสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของทางบริษัท อ่า แล้วก็ในส่วนของวิดีโอ อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ